Facebook ปิดกั้นโพสต์แล้วคนไม่เห็นทำไงดี โพสต์ขายของแล้วทำไมคนเห็นน้อยยอด engage ไม่ไป ใครที่เคยขายของใน Facebook ก็น่าจะประสบปัญหานี้กันหมดใช่ไหมคะใหม่เองก็เป็นคนนึงนะที่ขายของใน Facebook แล้วก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน เวลาเจอทีไรเนี่ยเราก็เซ็งไปทุกทีเลยทุกคน ตั้งใจโพสต์คนก็ไม่เห็นโพสต์เยอะแค่ไหนคนก็ยังมองไม่เห็นอยู่นะคะใหม่ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ไปถามคนที่มี insight วันนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันว่าเราจะต้องทำยังไงให้ Facebook ไม่ปิดกั้นการมองเห็นของเราค่ะ งั้นเรามาดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าเพราะอะไร Facebook เขาถึงปิดกั้นการมองเห็นของเรา เราจะสังเกตนะว่าเวลาเราโพสต์ขายของทีไรเนี่ยยอด reach ก็จะต่ำทุกที แต่พอโพสต์รูปตัวเองเนี่ยก็กลับมีคนมาสนใจใช่ไหมอย่างแรกค่ะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Facebook แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันเป็นเหมือนสังคมย่อยๆสังคมหนึ่งแต่พอตอนหลังๆมาค่ะ ก็เริ่มมีการสร้าง community ที่มีการขายของกันเพิ่มมากขึ้น เขาก็เลยมองว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราเปิดเข้าหน้า feed มาถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกก็ยังเจอแต่คนขายของเนี่ยก็มีโอกาสที่คนจะออกจากแอปเขาแล้วก็ไปเล่นแอปอื่นค่ะ ซึ่งที่ใหม่เล่าไปเนี่ย Facebook เขาก็ไม่ได้ออกมาบอกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะทุกคน แต่ก็มีนักการตลาดหลายคนวิเคราะห์เอาไว้ เขาก็เลยมองกันว่าถ้าเวลาที่เราโพสอะไรแล้วติดคำว่าขาย ติดคำว่าราคาหรืออะไรที่ดูขายตรงๆเนี่ยก็แทบจะโดนแบนโดนปิดกั้นหมดเลยใหม่ก็เลยคิดว่าการที่เราจะโพสต์ขายของที่ดีเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นการแชร์ประสบการณ์การแชร์ experience ของเราเป็นอารมณ์เหมือนเราเล่าให้เพื่อนฟังมากกว่าค่ะ งั้นตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะต้อง tie-in ขายของเนียนๆยังไงให้เขาไม่ปิดกั้นเรา อย่างแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนๆไปเผลอทำอะไร ที่เขาจะปิดกั้นหรือเปล่า อันแรกเลยเนี่ยก็คือการที่เราโพสต์ถี่ๆค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเรื่องนี้เนอะคิดว่ายิ่งโพสต์เยอะยิ่งโพสต์วันละหลายๆครั้งเนี่ยยิ่งมีโอกาสที่โพสต์ของเราจะไปเด้งหน้า feed คนอื่น แต่ความจริงแล้วการที่เราโพสต์ถี่มากเกินไป Facebook เขาจะมองว่าโพสต์ของเราเนี่ยเป็นโพสต์ขยะ แล้วก็ไม่มีประโยชน์กับชุมชน เขาก็จะยิ่งปิดกั้นการมองเห็นของเราค่ะ 2. การใช้คำต้องห้ามค่ะ ถ้าเพื่อนๆโพสต์คำเหล่านี้เมื่อไหร่เนี่ยโพสต์ของเพื่อนๆจะเหมือนโดนต้องคำสาปค่ะ ไม่มีใครเห็นโพสต์เลยนะคะทางคำว่าอ้วนผอมลดน้ำหนักผอมทันใจหุ่นดีขาวไวทันใจฟรีอะไรแบบนี้โดนแน่นอนค่ะ 3. ใช้คำเคลมเกินจริงค่ะ เช่นบอกว่าฆ่าเชื้อโควิดได้ 100%ผอมไวทันใจใน 1 วัน อะไรแบบนี้ระวังจะโดนปิดกั้นกันด้วยนะคะ แล้วจะทำยังไงล่ะที่จะช่วยให้คนอื่นเห็นโพสต์เราง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องโพสต์คอนเทนต์ให้น่าดึงดูดจิตใจ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย Facebook เขาก็ไม่ได้บอกมาเป็นสูตรสำเร็จแบบ 100%นะ บางคนที่ใหม่ไปดูมาเนี่ยเขาก็มีการให้ไปตั้งค่านู้นตั้งค่านี้ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้แบบ 100%ค่ะ ใหม่ก็เลยไปหาวิธีมาที่จะช่วยทำให้เราสามารถโพสต์ขายของเราไม่โดนปิดกั้นการมองเห็น ก็จะต้องอาศัยความสม่ำเสมอแล้วก็เวลาสักหน่อยค่ะ อย่างแรกค่ะ คือการที่เราโพสต์แล้วเป็นประโยชน์กับคนอ่านเป็นการสร้าง original content ของตัวเอง ปกติเนี่ยเวลาเราโพสต์ขายก็จะขายตรงๆตรงๆใช่ไหมใหม่ก็อยากให้ทุกคนเปลี่ยนจากการโพสต์ขายตรงๆ มาเปลี่ยนเป็นโพสต์แบบให้ข้อมูล ให้ความรู้ต่างๆ อย่างตัวใหม่เองก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ บางทีจะให้โพสต์แต่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่ราคาก็ไม่ได้เนอะเราก็อาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยชุดของใหม่เนี่ยใส่ไปที่ไหนสวยแต่งตัวช่วงนี้แต่งตัวยังไง ยิ่งมีคนหยุดอ่านก็จะยิ่งเพิ่ม engagement base ให้กับโพสต์ของเราค่ะ แล้ว AI ของ Facebook เนี่ยเขาก็จะมองว่าโพสต์ของเราเนี่ยเป็นโพสต์ที่น่าสนใจเขาก็จะดันให้โพสต์ของเราเนี่ยไปเด้งที่หน้าฟีดคนอื่นเยอะมากขึ้นค่ะ แบบที่ 2 ค่ะก็คือการโพสต์เพื่อให้คนเนี่ยเกิด emotional ร่วมกับเรา อย่างแรกเนี่ยเราอาจจะเป็นเขียนแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เป็นการขายของมากเกินไป เช่น ไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเพิ่งเคยเจอครั้งแรก แกเคยกินหรือยังไอติมรสใหม่รสนี้อร่อยมาก อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นการที่แบบให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมให้มาคอมเมนต์พูดคุยกับเรา บางคนเนี่ยอาจจะเลือกเป็นแบบการตั้งคำถามกว้างๆใช่ไหม แต่ว่าไม่แอบเอาเทคนิคลัดมาให้ค่ะ ก็คือให้เราเนี่ยเลือกเป็น A หรือ B ถามเขาไปเลยเขาจะได้ง่ายต่อการคอมเมนต์ ถ้าเป็นใหม่เนี่ยก็อาจจะถามว่าเพื่อนๆชอบกินสตรอเบอรี่หรือส้มมากกว่ากันคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีมากกว่ากัน ยิ่งมีคนมาสนใจมีคนมาคอมเมนต์เป็นโพสต์ที่เหมือนเพื่อนคุยกัน แล้วเขาก็จะยิ่งดันให้โพสต์ของเราเนี่ยไปอยู่หน้าฟีดคนอื่นค่ะ และที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสังเกตพฤติกรรมของลูกเพจแล้วก็ของคนซื้อด้วยนะ เหมือนเทรนด์ต่างๆค่ะ เทรนด์เขาก็มาเร็วไปเร็วใช่ไหมเราก็ต้องคอยดูว่าเฮ้ยกระแสอะไรมาแรงในตอนนั้น คนเลือกที่จะเสพภาพเสพวิดีโอเสพโพสต์แบบไหน อย่างเช่นตอน Squid Game ดังมากๆเนี่ยทุกๆคนก็เอาไอ้ชุดเขียวมาเล่นค่ะ มารีวิวเครื่องสำอางก็แต่งหน้าในธีม Squid Game รวมถึงการใส่เสื้อ Squid Game ไปกินปิ้งย่างบาร์บีคิวเกาหลีเนี่ยคนก็กดแชร์เยอะมากเลย และที่สำคัญค่ะก็อย่าลืมดูด้วยว่าลูกเพจของเพื่อนๆเนี่ยชอบเสพคอนเทนต์อะไร เราจะได้โพสต์ไปแล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายไม่ต้องเสียเวลาเปล่าค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าทุกคนทำตามที่ใหม่บอกไปแล้วเนี่ยโพสต์เพื่อนๆก็ยังโดนปิดกั้นอยู่ดี เพราะว่า Facebook เขาก็จะเหมือนแบบอ้อมๆว่าyou ต้องซื้อ ad นะ you ต้อง boost post นะ เราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง boost post นั้นๆค่ะ การ boost post เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถขายได้แบบตรงๆ ไม่ต้องอ้อมนะ อยากขายอะไรก็ขายไปเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถ boost post แล้วก็เกิดประโยชน์ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีข้อจำกัดที่ค่อนข้างเยอะแยะเหมือนกันแหละ เราก็ต้องคอยระวังแล้วก็คอยดูด้วยนะว่าเขามีข้อห้ามอะไร เพราะว่าบางทีถ้าเราไปทำผิดข้อห้ามของเขาเนี่ยก็อาจจะโดนเสี่ยงปิดบัญชีหรือว่าโดนบล็อกไปได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า Facebook เนี่ยเขามีข้อห้ามแล้วก็ข้อจำกัดอะไรบ้าง โดยที่ใหม่ยกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามและกันน่าจะใกล้ตัวเพื่อนๆมากที่สุด 1. การที่เราโพสต์ขายแล้วทำให้คนดูเนี่ยรู้สึก negative ค่ะ เช่นการขึ้นรูป before after ตอนที่ยังมีน้ำหนักกับตอนที่ผอมตอนที่หน้าเป็นสิว หรือว่าตอนที่หน้าหายดีแล้วเนี่ยเขาก็จะมองว่าโพสต์เหล่านี้อาจจะทำให้คนเสพอะรู้สึกเสียความรู้สึกก็จะทำให้โดนปิดกั้นนะ รวมถึงอีกหนึ่งอย่างค่ะเพื่อนๆเนี่ยอยากจะโชว์ซิกแพคโชว์หน้าท้องโชว์พุงที่หายไปค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเข้าข่ายเป็นภาพโป๊เปลือยก็จะทำให้เราโดนปิดกั้นได้เหมือนกันค่ะ 2 ก็คือการอ้างเนื้อหาเกินความจริงทำให้คนเข้าใจผิดค่ะ อย่างที่ใหม่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีคำต้องห้ามคำที่เราไม่ควรใช้คำที่โอเวอร์เกินจริง อย่างที่บอกไปแล้วก็คือการันตีเห็นผล 100% ไม่พอใจยินดีคืนเงิน อะไรเหล่านี้ก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้กันนะคะ และก่อนที่จะไปถึงข้อต่อไปนะคะใหม่มีเรื่องจริงผ่านจอมาเล่าให้ฟังค่ะ เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของใหม่เอง ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยใครหลาย ๆ คนก็หันมาขายสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อกันใช่ไหม แล้วเขาก็ดันโพสต์ว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโควิดได้ 100% แล้วก็ยิง ad ออกไปค่ะ ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ย Facebook ก็ส่งแจ้งเตือนมานะว่าคุณยิง ad แบบผิดกฎ แล้วเขาก็เลยแบนโพสต์นั้นไป แต่หลังจากที่เขาแบนโพสต์นั้นเราก็คิดว่าเรื่องจบใช่ไหม แต่ความจริงแล้วเนี่ยโพสต์หลังๆมาที่ผ่านการยิง ad หรือว่าไม่ยิง ad เขาก็แบนบัญชีไปหมดเลยค่ะ โพสต์แล้วโพสต์อีกคนก็มองไม่เห็น ดังนั้นทุกคนต้องระวังไว้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าเราผิดครั้งเดียวเนี่ยอาจจะส่งผลตามมาในอนาคตอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ 3. การที่เราโพสต์เนื้อหาที่มีคุณภาพ ต่ำค่ะทุกคน เช่นโพสต์เนื้อหาไม่ตรงความจริงพาดหัวข่าวอีกอย่างกดเข้ามาอ่านคนละเรื่องกันนี่หว่า หรือบางทีเนี่ยก็โพสต์ให้คนรู้สึกอยากกดเข้ามา แต่กดเข้ามาแล้วเหมือนโดนหลอก ซึ่งโพสต์เหล่านี้นะคะ AI ของ Facebook เนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นโพสต์ที่มีคุณภาพต่ำแล้วก็สร้างความรบกวนก็อย่าไปหาทำกันนะคะทุกคน และข้อสุดท้ายค่ะ สิ่งที่หลายๆคนทำมากๆ ก็คือการหลีกเลี่ยงใช้คำซึ่งทุกคนทำกันบ่อยมาก เช่นคำว่าขายเปลี่ยนเป็น VI เปลี่ยนรอเรือ เป็นตัว S เปลี่ยนงองูเป็นตัว V อย่าคิดว่า Facebook เขาไม่รู้นะคะ เพราะ AI ของเขาเนี่ยก็ learning ได้เหมือนกัน และถ้ายิ่งเพื่อนๆโพสต์แบบนี้บ่อยๆเนี่ยระวังจะโดนแบนไม่รู้ตัวนะคะ สรุปอีกทีนะคะว่าสาเหตุที่ Facebook จะปิดกั้นการมองเห็นเราเกิดจากอะไรบ้าง แต่อันนี้ก็ไม่ใช่วิธีแบบ 100%ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องคอยจับทางลูกเพจตัวเองด้วยค่ะ อย่างแรกก็คือการที่เพื่อนๆโพสต์ถี่เกินไป อย่างที่ 2 ก็คือการที่เพื่อนๆโพสต์แล้วไม่มีคนสนใจ ยิ่งไม่มีคนสนใจโพสต์เรายอด engage ต่ำเขาก็จะปิดการมองเห็น ถ้าเพื่อนๆอยากให้ยอด engage ไปเนี่ยก็ต้องโพสต์ยังไงก็ได้ให้คนเข้ามาสนใจ ก็จะยิ่งเพิ่มการมองเห็นของเราค่ะ หรือว่าใครที่จะเลือกซื้อ boost post นะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยไม่ใช่ว่าจะ boost ไปได้ทุกอย่างนะคะ อย่าลืมอ่านข้อกำหนดแล้วก็ข้อควรระวังของเขาไม่งั้นเนี่ยทั้งเสี่ยงเงินฟรีแล้วก็เสี่ยงโดนแบนบัญชีด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ใครลองใช้แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือใครมีเทคนิคอะไรเจ๋งๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกใหม่นะคะเพื่อใหม่จะได้แอบดึงไปใช้ในร้านตัวเองบ้าง วันนี้ใหม่ไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับโลกเทคโนโลยีที่สำคัญขายของเฮงๆกันนะคะ บ๊ายบาย